สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะเห็นหรือยังพ่อ
เม็ดหนึ่ง2 เม็ด
โอ้2 เม็ดบ่ เอาเก็บเลยค่ะนี่ คุณแม่ก็เห็นแล้วนะคะเนี่ย ได้แล้วพ่อนิ่มก็ได้2 ดอกนะคะโอ้ยมาตั้งนาน ฝนไม่ตกเนาะพ่อมันเลยไม่ค่อยออกเนาะ นี่นะคะนี่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันง่ายๆนะคะ ดอกไม่ใหญ่นะคะทุกคน อันนี้ดอกที่หนึ่ง อันนี้จะเป็นดอกที่สองนะคะนี่ไง อันนี้ใช่หรือเปล่า นี่ 3เดี๋ยวซะดูก่อนมีก้อนหินเยอะ โอ้นี่ไงคะนี่ นี่ค่ะทุกคนตักเอาเลย นี่นะคะ4 ดอก ดินแตกยังอันนี้ มันไม่เหมือนดินทรายนะคะอันนี้นะ ถ้าเอาแล้วก็น่าจะหมดเนาะพ่อ นี่ค่ะโอ้
ดินมันแข็งเกี่ยวก็มัน
มันดินแข็งไม่ต้องสะดอกที่5นะคะ นี่ไงค่ะทุกคนได้5 ดอกนี่1 2 3 4 5นี่นะคะ พ่อนิ่มก็ เลาะหาช้าๆนี่นะคะต้องค่อยๆหาไป ถ้าไม่งั้นนะไม่เห็นนะนี่ สะ FC บอกว่าเขาคือว่าสะเนาะล่ะ นี่นะคะนี่นี่ ปึ๊บอันนี้ดอกยังไม่แต่ก็โตอยู่นี่นะคะ นี่นะคะอีกดอกนึง โอ้เชื้อเขาเยอะมากเลยเนาะ เราก็ไม่อยากจะสะเท่าไหร่นะคะ นี่1 ดอก2 ดอกนี่ พ่อนิ่มก็สะแล้วค่ะ <laughs> ได้อยู่บ่พ่อ น่าได้อยู่ นี่นะคะเจออีก1 ดอก เขาก็จะอยู่เลาะใกล้ๆกันนี่แหละ เดี๋ยวเราก็ส่องไป มันก็น่าจะได้เนาะ FC อันนี้หญ้าเพกนะคะ ป่าเพกกว้างมากเลยนี่ หาเรื่อยๆนะคะ พ่อนิ่มก็ส่องไปเรื่อยๆนะคะเจอแล้ว1 2 3 4 5ได้5 ดอกนะคะ อุ้ยยุงเยอะมากเลยนี่ ร่อนๆก่อน เสียงปวก นี่ไงคะซะแล้วก็เจออีกหนึ่งดอก เจอเพิ่มเจอเพิ่ม ดินมันแข็งนะคะ ถึงเราจะซะก็ถ้ามันไม่ออกมันก็ไม่ได้ นี่นะคะพ่อ เห็นไหมพ่อ โอ้เห็นอยู่นะคะอ้าวไปหาเรื่อยๆ ค่ะพ่อนิ่มก็โอ้ เอาใส่เลยค่ะโอ้นี่นะคะนี่ ได้แล้วเพิ่งมา
<laughs> เห็นอีก
นี่เห็นอีกแล้วโอ้โหโอ้โห ไหนพ่อกี่ดอก ป๊าด
ไม่อย่างนะมักกะบก
ขาวขาวมากระบกบ่ นี่นะคะโอ้โห ได้สองดอกใหญ่มาก แสดงว่าฝนตกแรงหลังที่เรามาหาหรือเปล่าพ่ออันนี้
บ่ได้ตก
ไม่ได้ตกนะแต่เราไม่เห็นเนาะโอ้ยนี่นะคะ โอ้ยังอ่อนอยู่นะคะนี่หยิกดูโอ้ เรื่อยๆนะคะหาไป ตื่มกัน เห็นหรือยังโอ้ มาเขาจะเก็บปาด ขยับขยับขยับ โอ้ตาดีแท้เนาะ โอ้
เอา
โอ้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  สะไหมเนี่ย
ไปสวัสดีนะ
เอาตัวฟูก่อนเนาะ โอ้มือกับมือโอ้โหเลยได้ค่ะนี่ โอ้แสดงว่าได้อยู่นะคะนี่เพิ่งมา
แย่งขอเฉยเลย
นี่เขาจะเอาไหนไหน นี่เหรอคะ อันนี้หนึ่งอันหนึ่งดอก นี่นะคะเอาไว้ก่อน
น่าเสียดาย
สองดอก สามดอก สี่ดอกนี่ หมานหมานเลยนะคะโอ้ย กล้องก็เกาะหยาเกาะหยังละเนาะ <laughs> นี่นะคะป้าด ไข่อะไรเอ่ย ไข่กระปอมหรือเปล่า เอายาง ยางเบิ้งโอ้ มันไม่ได้นะพ่อ โอ้คุณยางล่ะ สะดูนะคะเนี่ย FC บอกว่าทำไมไม่สะ นู่นค่าขนาด นี่นะคะโอ้โห เยอะมากเลยนะเนี่ยหนึ่งนับเลยก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โหวันนี้แอดมินมาเก็บเห็ดด้วยนะ <laughs>
เก็บเห็ดด้วยกัน1
นี่
ชั่วโมงแล้ว อ่อนๆเด้อเนี่ย
ป้าอ่อนมากเลยนะนี่ เหมือนไข่กระปอมเลย
โอ้โห อีกเม็ดนึงอีกเม็ดนึง
โอ้เชียร์มากเลย
นั่นนะ
เชียร์
ใจมาก
โอ้โหนี่
มากเลยโหมีอีก
<laughs> มีอีก
โอ้
เบลอ
ยโคตรใหญ่ถ้าเจอแบบนี้บ่อยๆนี่โอ้โห วันนี้ก็น่าจะไม่ได้กลับบ้านแล้วละหา
เคลียร์เคลียร์
เล็บเล็บนะ
ไม่ได้กลัวว่าจะดำเลยพี่สีเร็วมากเลย
มือในไวเลยเนี่ย
มา
ถ้าฝนตกนี่จะเยอะนะ
ก็น่าจะพอได้อยู่ถ้าฝนตก
ใบไม้ ข้างบนเปล่าโอ้โห
เอาขูดดูขูดดู
ใบไม้ปิดข้างบนมีเปล่า
นี่แหละ เวลาเราไอหา FC บอกว่าลูกนั้นยังไม่ได้เก็บเลยเขาบอกโอ้โห
บอกแอดมินยังพูดอยู่เลยอีกลูกนึงอะ
จะให้เอาอะไรกวดหินกวด
นี่นะคะ FC เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่หนึ่ง อันนี้สองนี่เก็บคนไหนเก็บ อันนี้สามต้องเขี่ยนะคะป้าดพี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 
อย่าท่วงเสียงดังหลายคน่สิได้ยิน
สี ห้าหกนี่ป้าเก็บเลยคนไหนเก็บ5 6
เขามีคนมา
7
บอกเขาที่อยู่
<laughs> 7แล้วก็เท่าไหร่
มีคนมามีคนมาบอกเขาว่าขี้อยู่
นู่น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 ลูกนู้นก็หาด้านในนะเห็นไหมพ่อ
เนี่ย
เห็น
นี่นะคะอีกโอ้โหอ้าวนี่เจออีกแล้วนี่
นี่ เดี๋ยวค่อยเคลียร์
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้ย
โอ้โห
เขามืออะไรนะมือพระถังซัมจั๋งเหรอ
มือถือปัวกายถือปัวกาย
มือพระถังช่างจังเอาไปเลย
เอามือ
นี
โอ้ค่อยไม่เห็นเนาะนี่ไงนี่ไง
่ อ่อนๆอยู่นะ
โอ้ค่อยยังเห็นเลยนะเห็นไหมเบลอเลย
นี่
เห็นอยู่นอกจอก็
มือค่อยเดี๋ยวไปซักเอามาเก่าก็
นี่ไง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 ป๊าดวันนี้สุดหมานเลยหิมะหิมะ
เอาตะกร้าไว้ก่อน
ปงไว้เลยค่ะเจ้าน่ะนี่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  ว้าวคุณ
เสียงดังเสียงคนอื่นเข้ามา
นี่แอดมินนี่เยอะ ใครมาก็ขี้ซะก่อนบอกเขา
แอดมินมาเก็บเห็ดชั่วโมงหนึ่งแล้วนะวันนี้ คนจะไปดูทุกที่เลยป๊าด
นี่
ป๊าด
โอ้โห
อ้าวเก็บ
สาม พอคำเลยหมกตับเลยนะ
โอ้นู่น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 อันนี้ก็ใช่หมดเลยนี่นี่โอ้ยลูกภูเขาไฟแตกนี่
นู่นนี่
นี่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 
โอ้
นี่ไง
ฮึบฮึบ
นี่ไง นี่ไง
โอ้ยค่อยไม่เอาเด้อเก็บนะค่อยจะ
นี่ไง
เคลียร์
อันนี้ดินแตกยังอันนี้อันแบกออกนี่กลับไม่นี่
ไม่มันหรอก
ถือไว้ก่อน
ใช่เลย
ดินแตกอะไรนี่โอ้ย
โอ้ บลุมบลุม
อันนี้ละอะไรนี่
เฮ็ด
เม็ด
โอ้โห ตอนนี้ โอ้ยุงเต็มหน้าผากเลย
ได้กี่อัน
ไอ้อ้วนไปอยู่เวรไปเดี๋ยวคนมา
ไปหาเขาซี่บ่
<laughs>
กี่ลูกกี่ลูกนะ
นับสิ
หลายกำเลย
2 4
นับเลย
6
โอ้ย
โอ้เยอะ6
10ได้อยู่
8 10 13 15 19 โอ้เกือบ20
โอ้เลขสวยเลย มาเก็บเอา
19 เมตร
นี่มี ถ้าเกียร์มีอยู่20 เมตรอ่ะ
นี่เด้ใน20ตัวนี้แล้ว
เออ 20แล้วเห็นไหม
เหรอ หุ่นกิ้งลงไปล่ะ ตรงเขาพ่อนี่
เมื่อกี้ข้างเมื่อกี้ลูกใหญ่กว่านะ
โอ้นั่นดอกนั้นก็ยังไม่ได้เอาบ่
โอ้เขาจะใส่ตะกร้าผิด
นี่ไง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 อีกดอกนี้แล้วพ่อไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
โอ้โหนี่ พ่อจะได้สะใหม่ละเนาะ
โอ้
เก็บแล้ว
นี่เจ้าเหยียบแล้ว
โอ้เหยียบแล้วเหยียบแล้วพี่น้อง
โอ้ เอาหินออกหินออกลอกหินนั่นมีด้วยนั่นน่ะหิน
อ้าวนี่
ว้าเห็นแต่นอกอยู่นอกจอนี่จะเห็นดีกว่าเราอีก นี่ถ้าอยู่ในคลิป FC ว่าไม่เอาดอกนั้นไม่เอาดอกนี้โอ้นี่ไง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 
มาก